สวัสดีตอนเช้านะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวอุบล Life Styel นะคะ เพื่อนๆ สวัสดีจ้าเพื่อนๆ <coughs> มาพอกันคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ในสวนครัวน้อยๆนี่จ้ะข้างบ้านอยู่ข้างบ้าน เฮ็ดโต๊ะเนาะจ้ะ ตอกโต๊ะเฮ็ด <coughs> กระถางผักเนาะจ้ะเนาะ คันหว่านลงดินกะ ย่านหมาเยี่ยวใส่เนาะจ้ะ มันบ่ได้ขังบ่มีแนวกั้ง เฮ็ดเป็นโต๊ะก็ดีคือกันเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ขาโต๊ะ <laughs> ผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้จ้ะนี่ เก็บกินค่านี้ล่ะบ่ใหญ่ต้นกล้าดอกจ้ะพี่น้องนี่ เป็นหวัดจ้ะ เสียงเมิบๆจังได๋ดอกเนาะจ้ะ นี่ก็ผักกาดหินเด้อจ้ะเด้อ ก็สิค่อยถอนกินค่านี่ล่ะ อันนี้ผักกาดขาว บักหอยมาลักกินเบิดนะพี่น้อง บักหอย มันลักกินกลางคืนเหลือแต่ยอดมันหั่น มันสิใหญ่บ่นอพี่น้องนี่ เหลือยอดมันอยู่ นี่จ้ะ ตอกโต๊ะแล้วก็เอาขี้ดินขึ้นใส่เนาะจ้ะเนาะ ผสมกับปุ๋ยคอกเนาะจ้ะพี่น้อง มันเขาก็มาหว่านเม็ดพันธุ์ผักลง หว่านผักลง หว่านในผักลงเนาะจ้ะเนาะ ก็พอได้กินได้อยากอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง พอได้เลี้ยงครอบครัวอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าแต่เลี้ยงครอบครัวล่ะ ได้แบ่งปันเพื่อนบ้านเพิ่นมากิน ส่วนมากเจ้าของก็บ่ค่อยได้กินปานใดดอกจ้ะ สิมีแต่หมู่ล่ะเก็บส่วนมาก คนมักปลูกเนาะจ้ะ ถ้าได้ปลูกเขาเห็นมันงามเขาก็มีแฮงเนาะจ้ะ มีความสุข ถัดกันมานี่ก็อันนี้เนาะจ้ะ ต้นมะกรูดเนาะจ้ะ ปลูกใส่กระถางไว้พอได้เก็บกิน ต้นนี้ก็ผักกวางตุ้งฮ่องเต้ที่เฮาเอาย้ายต้นกล้ามาใส่ ลองเบิ่งเนาะจ้ะ เก็บกินได้แล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่อันนี้ผักคะน้าเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ เบี้ยผักคะน้าหว่านในล้ออันรถยนต์ จะเกิดดีดีจ้ะพี่น้อง หว่านสองสามคืนก็งอก อันนี้หว่านบักพริกเนาะจ้ะ พริก 3 เดือน ในพริกบ่ทันเห็นเกิดอยู่จ้ะนี่ ทันเห็นสอดอยู่ นี่จ้ะ อันนี้ก็ผักเป พันธุ์พื้นบ้าน ผักอันนั้น ผักชีฝรั่งเนาะ คนไทยเพิ่นเอิ้นเนาะจ้ะ อันนี้ก็ข่าใหญ่กำลังปลูกไว้เนาะจ้ะ ฝั่งทางพุ้นก็สิเป็นขี้มิ้นเนาะจ้ะ ขมิ้น ขมิ้นชันเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งนี่สำคัญแฮง ผักคาวตอง หรือว่าพลูคาวเนาะจ้ะเนาะ ทางพี้ก็บักนาวหมดหน่วยหมดรุ่นแล้วจ้ะ บ่ได้ทำสาว บ่ได้แต่งกิ่งให้เลย เสือมังหันดกดกพี่น้อง มาทางนี้ก็สิเป็นอันนั้นเนาะจ้ะ เบี้ยบักพริก เบี้ยบักพริกกะเหรี่ยงเนาะ ซื้อ 15 บาท หน่วยสุกมันก็เอามาแกะหว่านเลยเนาะจ้ะ หว่านใส่ในเข่งนี่เนาะจ้ะ จ้ะ แล้วก็ป้องกันอันน้ำท่วมได้เนาะ ถ้าฝนตกดุตกบ่อยเฮามันก็บ่ท่วมบ่แฉะจนเกินไปเนาะ ให้มันตกพายุเข้า เฮาก็ลากเข้าฮ่มเนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงหน้าฝนก็ขอแนะนำให้พี่น้องปลูกในเข่งในกระถางเนาะจ้ะ รักษาง่ายเนาะ ถ้าฝนตกดุเฮาก็ลากเข้าฮ่มเนาะจ้ะนี่ กวางตุ้งฮ่องเต้คือกันเนาะจ้ะ นี่จ้ะ กวางตุ้งฮ่องเต้ ย้ายต้นกล้ามาใส่ไว้ในเข่งเนาะจ้ะนี่ ต้นเพิ่นก็สิใหญ่เนาะจ้ะ ตะกินอยู่ แต่ว่าก็บ่ไหวที่จะบักหอยมาวนอีกเนาะจ้ะ แต่บักหอยเนาะจ้ะพี่น้อง มาทางนี้ก็สิเป็นตะไคร้ ปลูกใส่ในกระถางไว้เนาะจ้ะ แตกดีดี ปลูกง่ายง่าย